สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับอมิตตา channel นะคะเสาร์วันที่ 19 นะคะพฤศจิกายน 2563 นะคะก็อยากมาคุยเรื่องความฝันเนาะค่ะนำโชคลาภมาฝากเนาะค่ะ อันคือว่างวดที่ผ่านมามันบ่เข้าเนาะค่ะ มันเป็นน้อยเป็นลาวเนาะค่ะมื้องวดหลังวันที่ 16 นี่ก็ฝันอยู่ค่ะฝันคืนวันที่ 16 เลยค่ะ ฝันต่องวดเลยเนาะค่ะเนาะฝันเกี่ยวกับรถยนต์คันของอมิตตาเองเนาะค่ะ ฝันว่าทะเบียนเอ้ยฝันว่าล้อข้างขวาข้างคนขับนะคะโพ่งออกแล้วก็ผ้าใบบานเบอะออกเลยค่ะ แต่ก็แอดอมิตตาก็เอามาเสี่ยงโชคฮานอยนะคะ มันก็เข้าวันที่ 18 เนาะค่ะ 31231 เนาะค่ะน้อยพิเศษ ออกเมื่อคืนวันที่ 18 นะคะ แต่บ่ได้ซื้อบ่ได้เล่นดอกค่ะ เล่นแต่วันที่ 17 เนาะค่ะ มันบ่เข้าก็เลยบ่ได้ตามเนาะค่ะบัดนี้ก็มาลุ้นเอามาฝาก FC ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่องสภาไอช่องอมิตตา channel นะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ โชควันที่ 1 ธันวานะคะ 2563 นะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะใช้พิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพื่อว่ามันจะเป็นโชคคือฝันงวดก่อนเนาะค่ะ แต่ว่าก็จักมันสิเป็นลาวเป็นไทยเนาะค่ะก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะแล้วแต่ผู้มักผู้ชอบนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะแต่ว่างวดก่อนนี่ที่ฝันนั่นมันเข้าลาวทั้งสองงวดเลยค่ะมื้อนี้ก็ตรงกับลาวออกคือกันนะคะมื้อนี้วันที่พฤหัสเนาะค่ะ วันพฤหัส วันที่ 19เนาะค่ะกะลุ้นเบิ่งเนาะค่ะเนาะเพื่อว่ามันจะเป็นแนวทางโชคลาภนะคะ ฝันว่าล้อรถยนต์คันของอมิตตานี่มันล้อบานเนาะค่ะผ้าใบมันบานเป็น บานออกแบบมันฉีกขาดแล้วมันบานออกนะคะ แต่มันอยู่ทางฝั่งทางเลขทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถมันจะ 7931 นะคะ ทะเบียนรถนะ7931 แต่มันผ้าใบมันจะบานออกอยู่ฝั่งทางเลข 31อะนะคะก็ลองเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะค่ะ ตามก็ไอ้มักก็ตามบ่มักก็ บ่ต้องเล่นเนาะค่ะ เพื่อเป็นแนวทางซื่อๆ เนาะค่ะเนาะ สำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ เอฟซีที่เข้ามาติดตามช่องอมิตตา Channel ก็ขอขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ มีกำลังใจได้ทำคลิปมาลงช่องนะคะ ค่ะ ก็ท่านที่เข้ามาติดตามใหม่ก็ขอฝากกดติดตามให้นะคะ เข้ามาชมใหม่นะคะ เพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณเอฟซีที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ก็บ่ทันได้มั่นใจเนาะค่ะ ว่ามันจะเป็นลาวเป็นน้อยเนาะค่ะ แต่มันก็ออกไปแล้วน้อยนั่น ออกคืนวันที่ 18 นะคะ ออกน้อยพิเศษเนาะค่ะ 231 เนาะค่ะ แต่วันที่ 19 นั่นแอด เอ้ย วันที่ 18 นั่น วันที่ 17 เนาะค่ะ ฝันแลงวันที่ 16 วันที่ 17 ตื่นเช้ามาก็ไปลุ้นอยู่ค่ะ เอาไปลุ้นอยู่ 31 แต่มันเอาไปลุ้น 3931 เนาะค่ะ แต่มันก็ออกน้อย 093 บาดนี้มื้อรุ่นมามันก็ออก 231 เนาะค่ะ มันออกนำก้น ออกนำหลังค่ะ ก็ซ่างมันเถาะค่ะ บ่เป็นหยังดอก ลุ้นเล่นๆ ไปเนาะ เราก็บ่ได้ลงทุนหลาย ก็กันไว้เพื่อว่ามันจะออกน้อยนั่นนะคะ แต่ก็บ่ได้ตามคู่มื้อเนาะค่ะ มันก็เลยออกไปซะ ก็ใกล้มื้อมันก็ถ้าเผื่อมันฝันซ้ำเติมอีกก็จั่งเล่นเนาะค่ะ นี่ล่ะ ก็ขอให้เอฟซีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ให้มีโชคลาภเนาะค่ะ ไปตั้งแต่น้อยลาวมื้อแลงเนาะค่ะ ลาววันที่ 19 แล้วก็เป็นโชคเป็นลาภทุกท่านทุกคนนะคะ แต่อันคลิปหน้าจะลงความฝันของลูกชายเนาะ แกฝันเนาะค่ะ อันผู้ใดที่ได้เข้ามาติดชมคลิปของอันช่องอมิตตา Channel นี่ก็จะเห็นอยู่ อันที่ลงคลิปเกี่ยวกับลูกชายฝันน่ะมันเข้าเนาะค่ะ เข้าลาวเนาะค่ะ แต่ว่าอันแกก็ฝันอีกแล้วเนาะค่ะ แต่ก็เกริ่นๆ ให้เอฟซีฟังแล้วก็คอยติดตามคลิปหน้าเด้อค่ะ แกฝันอยู่ค่ะ แต่ก็ยังบ่ทันได้อันลงคลิปเนาะค่ะ แค่เอามาเกริ่นๆ ให้อันเอฟซีที่เข้ามาติดตามนะคะ ฟังว่าลูกชายแกก็ฝันอยู่ค่ะ แกเกิดมาแกก็บ่เคยฝัน อาจจะเป็นปีนี้อาจจะเป็นปีที่แก จะมีโชคมีลาภหรือว่าแกจะแม่นก็บ่ฮู้คือกันเนาะค่ะ เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ ถ้ามักกะจั่งค่อยเล่นเนาะค่ะ โปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะ เพราะว่ามันก็บ่ฮู้คือกันว่าไผ เลขโชคลาภมันจะออกตัวใดเนาะค่ะ มันจะเป็นโชคมื้อใดเนาะค่ะ <coughs> ค่ะ ใช้พิจารณาเบิ่งนะคะ ค่ะ แต่ว่าลาวนั่นก็ลุ้นอยู่ค่ะมื้อนี้ ลุ้น 93 เนาะค่ะ ลุ้นในใจ <coughs> ก็บ่แน่ค่ะ ก็บางทีก็อาจจะเล่นอยู่ค่ะ นิดๆหน่อยๆ 93 นะคะ ลุ้นลาว FC ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังมื้อนี้ก็ให้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ จะลุ้นตัวใดเนาะค่ะ แต่ทะเบียนรถที่แอดฝันเองนะคะ ต่องวดวันที่ 16 ว่าหั้นเนาะค่ะ 7931 นะคะ ฝันว่าล้อมันบาน ผ้าใบมันบานออก ประมาณว่ามันฉีกขาดแล้วบานออกเบิดเลย มันจะอยู่ฝั่งทางเลข 31 นั่นนะคะ ทะเบียนมัน 7931 เนาะค่ะ ล้อทางหน้าทางขวา ฝั่งขวาเนาะ มันตรงกับเลข 31 เนาะค่ะ อยู่ฝั่งทางเลข 31 ก็เลยเอามาลุ้น เพื่อจะเป็นโชคลาภเนาะค่ะ เอามาฝาก FC นะคะ ค่ะ ก็ฝาก FC กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แน่นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ค่ะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านติดตามรับชมรับฟัง ให้โชคหมานทุกผู้ทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ผู้ทุกคนนะคะ คลิปนี้